สวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้เรามีโปรแกรมไปไหนกัน ตื่นตั้งแต่ตีห้าออกมาถึงสนามบิน ก็ประมาณ เออบอกก่อนว่าจะไปไหน โปรแกรมจะไปเที่ยวหาน้องที่ Sweden นะคะ เป็นที่เป็นทริปแรกที่ไปคนเดียวอีกแล้ว คุณสาเธอก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกชายตัวน้อยๆของข้าพเจ้าไป จากสนามบินออร์แลนโดมาสนามบินนิวยอร์กใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆ แต่เมื่อเช้าเครื่องบิน delay เลยก็เลยมาถึงนี่ประมาณ เครื่องออกจากไหนนะสุโอ้ไม่ใช่สิ จะบอกว่าสุวรรณภูมิได้ไงน้องมันไม่ใช่ เครื่องออกจาก ออกจากออร์แลนโดอ๋อกี่โมงนะ late นิดหน่อยประมาณสิบเอ็ดครึ่ง สิบเอ็ดสี่สิบมาถึงนี่ก็บ่ายสอง บ่ายสองหน่อยๆค่ะ จองประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จองที่นั่งประมาณ คุณสาจองให้เอ่อ Delta Comfort Plus ก็ลองจากอ่า Business Class ของ Delta ส่วนตัวถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Business Class ของ Delta กับ Business Class ของ Emirates ชอบ Emirates เพราะว่า Emirates ใหญ่ใหญ่กว่ามาก ใหญ่เยอะเลย พื้นที่ส่วนตัวเยอะ แต่ว่าของ Delta ไม่เท่าไหร่ รู้สึกว่ามันจะเล็กกว่าอาหรับเอมิเรตส์อยู่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่นิวยอร์ก สนามบินนิวยอร์ก แล้วก็จะรอขึ้นเครื่อง เครื่องออกจากนี่ห้าโมงสี่สิบนาที ถึงโน่นก็พรุ่งนี้แปดโมงเช้า ใช้เวลาบินนานพอสมควร ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลย เดินไปทางโน้น เดินไปทางนี้ไม่มีอะไร เขาบอกว่าอาหารที่นี่มันจะเป็นอ่าแซนด์วิชเนาะไม่อร่อยเท่าไหร่สำหรับแคทนะไม่ชอบแซนด์วิช กินไปได้นิดหน่อย มีแต่กาแฟเต็มท้องอยู่เนี่ย ไม่รู้จะหลับไหมเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ ไม่ใช่ว่าตื่นเต้นหรอก พอดีลูกชายมันตื่นบ่อย น้องซีซ่าตื่นบ่อยเธอเป็นคนที่ชอบ ตื่นตอนกลางคืนมากินน้ำ เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำของเขาตามประสาน้องหมาตัวน้อยๆ การไปเที่ยวครั้งนี้คาดว่าจะใช้เวลา ประมาณ สาม อาทิตย์หน่อยๆ เกือบเดือน ช่วงที่แบบว่ายังไม่ได้ทำงาน ก็เลยไปเที่ยวซะก่อน ตอนที่จะทำงาน สนามบินที่ตอนแรกคิดกลัวอยู่นะ ว่ามาสนามบินที่ อ่า มาสนามบิน อ่า ที่นิวยอร์กอ่ะ มันจะทำให้เราสับสนเปล่า เราจะไปตึกไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าโอเคเลย ไม่ ไม่สับสน พอมาถึงเขาก็ ก็มาส่งที่ตึกเลย ตึก เอ่อ เทอร์มิน เอ่อ จอดปุ๊บเราก็เดินหา gate เลย เขาก็บอกเลย หวังว่ามันคงไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยน เปลี่ยนอีกแล้ว เมื่อกี้ สามสิบสี่ นี่เป็น สามสิบห้า อีกแล้ว เปลี่ยนบ่อย เมื่อเช้าก็ delay เขาเห็นบอกว่า delay เพราะว่า พนักงานบนเครื่องมาสาย รถติดหรืออะไรนี่แหละ อะไร เออ ก็แปลกๆนะ ปกติอะ เขาจะเป็นพวกสาย พวกฝรั่งนี่จะเป็นคนตรง ตรงต่อเวลา แต่ว่าเมื่อเช้าเป็นอะไรที่ ที่ อ่า อ่า เลทนิดหน่อย ก็รอกันไปก็ไม่นานหรอกประมาณสิบ สิบ เลท สิบ ยี่สิบ นาที แต่เขาพูดว่า delay แล้วก็ไม่ใช่ delay เพราะว่าเครื่อง นึกว่าเครื่อง delay เป็นว่าพนักงาน มาสาย อืม ส่วนตัวจอง จองจาก จอง อ่า สายการบินเดลต้าจาก ออร์แลนโดไปถึง Sweden เลย Stockholm สายการบินเดียวไม่เปลี่ยนเครื่อง บริการดีอยู่นะ พนักงานก็บริการดีอยู่ ราคาก็แพงนะ เพราะว่าสามีซื้อแบบพรีเมียมให้ พรีเมียมตรงนี้ไม่รู้ มีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้ไอ ไม่ได้ไอ อะไรนะ พรีเมียมยังไงไม่รู้ พรีเมียมไม่ อ่า อาหารไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับแคทมันมีแต่ มันมีแต่อะไรนะ มันมีแต่กาแฟกับ อ่า สายการบินอะไรนะ มันมีแต่กาแฟกับ อ่า กาแฟกับ ขนม snack อะไรพวกเนี้ย บ้านเราไม่กินอยู่แล้วเราไม่ชอบ อืม อืม สิงคโปร์แอร์ไลน์ไม่รู้ดีไหม สายการบินเยอะแยะไม่รู้ดีไหม แต่อยากได้อะ อยากได้ไม่ใช่อยากได้ อยากไป อยากลองไปดู แต่ ส่วนตัวที่กลับ ที่กลับไทยก็จะใช้ของอาหรับเอมิเรตส์ แต่ว่า ถ้าสายการบิน JetBlue ส่วนตัวไม่ชอบ JetBlue ที่นั่งเล็กมาก โอ้ยนั่งแบบ ขนาดว่า คนไทยนะตัวไม่ใหญ่นะ ยังโอ้โห เบียด ที่นั่งแคบ ขาไม่มีที่ที่ เหยียดเลย ที่นั่งแคบแล้วก็ชิดเก้าอี้เขาทำที่นั่งชิดกันเกินไป ขายบริการมากเกินไปเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ชอบมากเลยตอนมาครั้งแรก อ่า แล้วมาต่อ JetBlue ที่นิวยอร์กเหมือนกัน แต่ว่าสายการบิน เออ นั่งเครื่องอะไรมานะตอนนั้นน่ะ United Airlines หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่แรกมาตอนแรก นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่นั่งของเดลต้า เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยประทับใจของอาหรับ แต่ว่าราคาก็แพงอาหรับเอมิเรตส์แต่ว่าแคทไม่ได้ stop หลายนะ ไม่ได้ stop หลายหลายที่ คือแค่ stop ครั้งเดียว คือจากนั่งจากออร์แลนโดไป stop ที่ ไปหยุดที่ดูไบและดูไบถึงเมืองไทย อันนี้ก็เหมือนกันจากอ่าจากอ่าอ่าออร์แลนโดมาต่อเครื่องมาลงที่นิวยอร์กแล้วก็นิวยอร์กถึง Stockholm สายการบินทั้งไปทั้งกลับจองของเดลต้าอย่างเดียว ยังไม่ลองของอย่างอื่นอยู่ ถ้าสามี ส่วนตัวสามีก็ชอบเขาบอกเขาชอบเดลต้า เพราะว่าเขาได้ไมล์สะสมไมล์มั้ง ตอนเขาเป็นทหารเขาก็ไปบินกับเดลต้าเขาก็เลยชอบของเดลต้า แต่เสียดายอยากรีวิวข้างในให้ดู แต่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าที่นั่งเป็นยังไงบ้าง อืม เสียดายอยู่นะเอา Virgin Atlantic นู่นนะคะเห็นไหม ไม่รู้เห็นไหม เพราะว่ามันไกลมากเลย ไม่รู้อันนี้มันจะซูมได้ขนาดไหน ลองดูก่อนนะคะว่ามันจะโอเคหรือเปล่า อันนี้เป็นคลิปเป็นคลิปแรกของแคทนะ ลองถ่ายดูว่ามันจะเป็นไง ถ้ายังไงก็ฝากอ่าพี่ๆน้องๆช่วยติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ ช่องนี้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า Kat ยู เอส เอ Daily Life ค่ะ Kat ยู เอส เอ Daily Life เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วยไปกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์อะไรก็ได้แต่อย่าด่า รับฟัง รับฟังทุกข้อความนะคะ แต่อย่าด่า <laughs> เพราะว่าเป็นน้องใหม่ อันไหนที่ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่าพูดไม่ชัดก็บอกได้ค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นมากๆ ไม่เคยพูดอะไรที่มันยาวขนาดนี้เลย ขอบอก อืม ก่อนจากกันวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ